พาไปหมู่บ้านของ Kb TV กันนะครับ อยู่ในซอยนี้นะครับ ซอยนี้เป็นเป็นชุมชนนะครับ พอถึงตรงนี้ก็จะเลี้ยวขวานะครับ ขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ ขวามือจะเป็นคลองนะครับ ถึงนะครับ บ้าน Kb TV อยู่นี่นะครับ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เอาถ่ายคลิปด้วยเหรอเนี่ย
เออ วันนี้ท่านผู้ชมยัง
เอาเดี๋ยว เอามา มาหาที่บ้านนั่นแหละ
ใช่ใช่ นี่ครับผมอาร์ ทีวีนะครับ
ครับสวัสดีครับผม Kb TV นะครับ ว่าไง เป็นไง มาเล่นบ้านใช่ไหมวิก
ใช่ใช่ใช่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ บายจ้า
อ่า อาจ้า